การที่เป็นนายหน้าที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะตัวสินค้าก็มีส่วนสำคัญ องค์กรก็สำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุด ตัวท่านเอง
ตัวท่านเองตัวท่านเอง
สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ กรรมการบริหารนะบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับการเป็นนายหน้าหรือตัวแทนที่ประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วทุกอาชีพประสบความสำเร็จได้หมดเลย แต่การเป็นตัวแทนหรือนายหน้า อาจจะเป็นธุรกิจพิเศษอย่างหนึ่ง เราทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านประกันภัยนะเพราะฉะนั้นคำว่าตัวแทนต้องสังกัดบริษัท อย่างเช่น คุณต้องการเป็นตัวแทนบริษัทกคุณก็ไปสอบบัตรบริษัทกแต่คุณก็ขายสินค้าของบริษัทกได้แค่บริษัทเดียวนะ แต่นายหน้าสิสามารถที่จะส่งงานได้ทุกบริษัท ปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทประกันภัยมี 70 กว่าบริษัทนะ เพราะฉะนั้นศรีกรุงถึงเน้นต้องมีบัตรนายหน้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณสอบบัตรนายหน้าปุ๊บเนี่ยนะคุณส่งงานศรีกรุงปัจจุบันนี้ศรีกรุงมีบริษัทประกันภัยที่เป็นพันธมิตรกับเรา 37 บริษัท หลักของเราคือทำงานต่างๆเนี่ยนะรถ1คันที่เข้ามาโจทย์มันต้องตอบได้ว่าทำไมคุณถึงเอาเข้าบริษัทนี้ การที่เป็นนายหน้าที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะตัวสินค้าก็มีส่วนสำคัญ องค์กรก็สำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุด ตัวท่านเอง
ตัวท่านเองตัวท่านเอง
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวท่านหมดเลย ถ้าสินค้าดีองค์กรดีท่านไม่ทำมันก็ไม่ประสบความสำเร็จทำไมลูกค้าต้องเอาเข้าบริษัทกบอกได้เลยว่าบริษัทกเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม คุณพูดหาข้อมูลไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณทำทุกๆวันทำซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดความชำนาญ เพราะฉะนั้นท่านตั้งเป้าหมายไว้เลยครับว่าเดือนนี้จะได้เท่าไหร่ ท่านได้ตามนั้นครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้แชร์นะการเป็นตัวแทนนายหน้าประสบความสำเร็จต้องทำไง ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook YouTube ของศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ